มันเป็นความคับข้องใจของผมครับ ที่ไปอ่านข้อมูลอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆต่อกับบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับว่า iOS 18 เนี่ย ถ้าเราใช้การสนทนาโดยทั่วไปด้วยเสียงกับ Siri แล้ว เราในบางครั้งอาจจะไม่สะดวกเราสลับเป็นโหมดพิมพ์คุยกับ Siri ได้ แต่ พอผมเป็นคนตาบอดตาใสก็ใช้งาน VoiceOver ตัวช่วยอ่านหน้าจอแบบนี้
ข้อความไม่ได้
ที่ทำให้คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางใช้งาน iPhone ได้ ปกติเราก็เรียกคุย Siri แบบนี้กดปุ่มด้านข้างค้างไว้ หรือกดปุ่ม Home ค้างไว้ใน iPhone SE อะไรต่างๆ นานาย้อนกลับนะครับ หรือเรียกหวัดดีนะครับแต่ผมกดค้างไว้ดีกว่าเป็นแฟนกับฉันหน่อย คุยได้เสียง
ไม่ดีกว่าแต่ขอบคุณที่ถามนะ
อุ้ย
ถ้ามีเรื่องอื่นให้ฉันช่วย ก็บอกได้เลยนะ
เศร้า เขาปฏิเสธ กลางสื่อของผมเลย Siri ยังส่ายหน้าเลย ไม่รับรักผม คือจริงๆครับ
ข้อความไม่ได้อ่านใน
ถ้าเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้า เป็นการใช้งานโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาบอกให้ 1 นิ้วลูดขึ้นจากด้านล่างนะครับ ก็จะเข้าสู่การสลับโหมดพิมพ์ แต่ผมเอง ลองใช้งานกับ VoiceOver ไม่ได้ ผมก็เลยไป หาข้อมูลเพิ่มเติมมา พบว่าถ้าเราใช้งาน VoiceOver นะครับสำหรับเพื่อนผู้พิการทางสายตาเป็นเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางนะครับ เราอยู่ที่ไหนก็ได้บน
โฟลเดอร์หมวดข้าม
นี่
device
หน้าจอหลักหน้าที่ 1 2 3 4 หรืออยู่ในแอปก็ได้นะครับ แล้วพอเอิญเราไม่สะดวกที่จะคุยด้วยเสียงกับ Siri เกิดเราคุยด้วยเสียงกับ Siri แบบเนี้ย ทำเสียงแมวให้ฟังหน่อย
ไม่
ไม่ยอมทำอย่างเงี้ย คืออยู่ๆไม่ขึ้นมาเพื่อนตกใจ อย่างเงี้ย หรือบางทีเราอาจจะต้องการสอบถามความรู้นะครับผม
ข้อความไม่ได้อ่าน
เราอาจจะสลับเป็นโหมดพิมพ์ใน iOS 18 ทำได้ ซึ่ง Apple ได้ตั้งค่า gesture สำหรับ VoiceOver ไว้ดังนี้ครับ เราอยู่ตรงไหนก็ได้บนหน้าจอ
FaceTime
แล้วใช้ 4 นิ้วเลยครับ 4 นิ้วปัดจากบนลงล่างนะครับ 4 นิ้วปัดจากบนลงล่างปุ๊บ จะมีเสียงวึบนิดนึงตรงนี้ครับ แล้วอย่าปัดซ้ายปัดขวานะครับ ปัดซ้ายปัดขวาไม่ได้ เนี่
FaceTime FaceTime ไม่ได้รับ FaceTime หนึ่งสาย
ย ปัดซ้ายปัดขวาไม่ได้นะครับ 1 นิ้วปัดซ้ายปัดขวาไม่ได้ ต้องแตะตรงครึ่งล่างหน้าจอครับนี่
อุช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขพิมพ์โต้ตอบกับ Siri ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
จะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือก
ช่องป้อนข้อความและแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยครับ
สระอาพอพัซีสระอายอยักษ์
หรือจะใช้ป้อนตามคำบอกก็ได้ถามไป
ฟอลบ
อากาศที่ออสเตรเลีย ประมาณนี้ แล้วเราก็ส่งไปไหม
เสร็จ
เสร็จปุ๊บ
เสร็จ
ตอบไหม แล้ว Siri ก็จะตอบมาเป็นเทคนะครับเนี่ย
อากาศที่ออสเตรเลียปุ่มมีเมฆมากในตอนนี้และมีอุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศา C
นี่นะครับ
ใน
คือเราก็สามารถปัดซ้ายปัดขวาอ่านด้วยเสียง voice over ตามปกติ แต่ว่าไม่ต้องเสียงดังอย่างนี้นะ คุณใส่หูฟังก็ได้ ดังนั้นถ้าคุณต้องผมโฮมออกมาก่อนนะครับ
ด็อกเมล
คุณไม่สะดวกในการเนี่ยถาม Siri ตรงๆแบบนี้ อากาศที่นิวซีแลนด์
มีเมฆเป็นบางส่วนในตอนนี้และมีอุณหภูมิอยู่ที่ 20 เซลเซียส
นี่ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆตกใจในห้องนะครับ
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
เราก็สลับเป็นโหมดพิมพ์ด้วย Siri โดยการ 4 นิ้วปัดจากบนลงล่างตรงกลางหน้าจอเลยครับ 4 นิ้วปัดลง นะครับจะมีดังวูบและรูปนิ้วด้านล่างจะมีคีย์บอร์ดขึ้นมา
อุ
เนี่ยครับ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขพิมพ์โต้ตอบกับ Siri ตำแหน่งจุด Z
แล้วคุณจะใช้ป้อนตามคำบอกหรือยังไงก็ได้เหมือนกันนะครับ ความคับข้องใจของผมได้หายไปแล้ว เพราะผมเองไปดูในการตั้งค่า แล้วก็ไปที่การช่วยกันเข้าถึง VoiceOver แล้วก็ไปดูหัวข้อคำสั่งครับ และคำสั่งนิ้วสัมผัสทั้งหมดมี 4 นิ้วปัดลงเป็นการสลับเป็นโหมดพิมพ์คุยกับ Siri เขาอยู่ตรงนี้นั่นเอง เพียงแค่ว่าผมตามหามาให้และนำมาบอกข่าวสารกัน บริการหมอคอม 1414 พลัสยินดีให้บริการ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง โทรคุยกันได้เรื่อง IT สนทนากันได้นะครับ โดยเพียงกด 1414 แล้วเมนูหลักกดติดอะ1414 กดโทรออกกดติดปุ๊บกด 9 ปุ๊บและกด 1 นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง โทรมาสนทนากับบริการหมอคอมได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับผม สวัสดีครับ